อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับผมชัยนครน่าน ร้านพระบ้านพระบูชา คลิปนี้เป็นคลิปเปิดสั่งจอง เหรียญพหูรมานรุ่นแรกวัดแจ้งใน เป็นรุ่น 2 ในสายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เหรียญสรรพวิชาหลวงปู่มหาศิลา วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุน ร่วมสร้างกำแพงวัดแจ้งในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา และมอบวัตถุมงคลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ กองทัพภาคที่ 2 พระหุรมานวัดแจ้งในกล่องสีแดงสำหรับไว้แจกทหาร จากประสบการณ์เหรียญพหูรมานที่พลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้จัดสร้างและหลวงปู่มหาศิลาได้ปลุกเสก และได้มอบเหรียญให้กับทหารตระเวนชายแดน จนเกิดประสบการณ์มีทหารเหยียบกับระเบิดแล้วไม่ตาย และกระสุนยิงไม่เข้ากล่องใส่เหรียญพหูรมาน ระเบิดไม่ระคายผิว ซึ่งเหรียญพหูรมานมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพัน จนเกิดกระแสเหรียญพหูรมานโด่งดังในชั่วข้ามคืน จนคนแห่เช่าหาเก็บกันจนเกลี้ยงแผง ทำให้ราคาเช่าหาจากปกติหลักร้อย กลายเป็นหลักพันหลักหมื่นในชั่วพริบตา จากเหรียญพหูรมานหลวงปู่มหาศิลาสู่การจัดสร้างเหรียญพหูรมานวัดแจ้งใน เหรียญสรรพวิชาหลวงปู่มหาศิลา และรุ่นนี้หลวงปู่มหาศิลาได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่ารอให้เหรียญมีประสบการณ์ก่อนแล้วค่อยเช่าหา เพราะพอถึงตอนนั้นราคาเช่าหาจะแพงอย่างแน่นอนครับ พิธีพุทธาภิเษก วาระการปลุกเสกพระหุรมานวัดแจ้งในโคราช ปลุกเสกอยู่2วาระ วาระแรกวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 วัดธรรมปิติสิริจันโท หรือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์ แม่ตาอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วาระที่2 วาระสุดท้าย ณ วัดแจ้งใน อธิษฐานจิตในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ อุโบสถมหาอุดอายุกว่า 300 ปี วัดแจ้งใน โคราช เวลา 18 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา ตั้งแต่เย็นถึงเช้า อธิษฐานจิตโดย พระอาจารย์มหาต่อธรรมรังสี และอาจารย์เอกอุ ลูกศิษย์ฆราวาสรุ่นแรกหลวงปู่ศิลา ผู้แกะยันจากลายมือหลวงปู่ศิลาลงเหรียญพระหุรมานรุ่นแรก หลวงปู่ศิลาที่โด่งดังและเหรียญพระหุรมานรุ่น 2 อาจารย์เอกอุก็คัดลายมือหลวงปู่ศิลาประทับลงในเหรียญรุ่นนี้เช่นกัน ร่วมบุญเช่าบูชารายการที่ 8 เนื้อมหาชนวน บูชาเหรียญละ 700 บาท ถ้าเอา 3 เหรียญคิด 2,000 บาท รายการที่ 9 เนื้อทองทิพย์ บูชาเหรียญละ 450 บาท ถ้าเอา 3 เหรียญคิด 1,200 บาท รายการที่ 10 เนื้อทองแดงมันปู
บูชาเหรียญละ 350 บาท
ถ้าเอา 3 เหรียญคิด 1,000 บาท จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทาง รอประมาณ 2-3 วัน รอพระมาถึงจะจัดส่งให้นะครับ คาดว่าจะจัดส่งได้ประมาณไม่เกินรอบวันที่ 22-23 สิงหาคม 2568 นี้ คลิปนี้เราจะเปิดจองกันไว้ก่อน พระมาถึงผมจะจัดส่งให้ทันที ใบรายการเราจองมาแค่ 3 รายการนะครับ คือรายการที่ 8 เนื้อมหาชนวนสร้าง 999 เหรียญ รายการที่ 9 เนื้อทองทิพย์สร้าง 1,999 เหรียญ รายการที่ 10 เนื้อทองแดงมันปูสร้าง 9,999 เหรียญ รูปตัวอย่างด้านหน้าก็จะเป็นรูปทรงพระหูรมานมีอักขระยันต์ล้อมรอบ สรรพวิชาหลวงปู่มหาศิลา ด้านหลังก็จะเป็นรูปตรีอยู่ตรงกลาง และล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ ด้านล่างจะมีชื่อวัดแจ้งใน เป็นรุ่นแรกของวัดแจ้งใน และก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ 2 ในสายของหลวงปู่มหาศิลา รายการที่ 8 เนื้อมหาชนวนสร้าง 999 เหรียญบูชาเหรียญละ 700 บาท ถ้าเอา 3 เหรียญ บูชาอยู่ที่ 2,000 บาทสำหรับรายการที่ 8 เนื้อมหาชนวนพอดีหารูปตัวอย่างยังไม่ได้นะครับ รูปที่มาให้ชมน่ะเป็นลักษณะเนื้อมหาชนวนจะออกประมาณนี้ ห่วงก็จะเป็นห่วงแบบปิดทึบนะครับ ไม่ใช่ห่วงเจาะนะครับ ให้ดูลักษณะเนื้อนะครับ เนื้อมหาชนวน เนื้อจะออกประมาณนี้ เพราะว่าเหรียญจริงยังมาไม่ถึงนะครับ และก็รูปตัวอย่างยังไม่มี ให้ดูลักษณะเนื้อว่าเนื้อมหาชนวนจะออกประมาณนี้รายการที่ 9 เนื้อทองทิพย์สร้าง 1,999 เหรียญ บูชาเหรียญละ 450 บาท ถ้าเอา 3 เหรียญคิด 1,200 บาท รายการที่ 10 เนื้อทองแดงมันปูสร้าง 9,999 เหรียญ บูชาเหรียญละ 350 บาท ถ้าเอา 3 เหรียญคิด 1,000 บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ